ตอนนี้นะคะไว้กระตักก็อยู่กันที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะว่าอยากให้คุณอาช่วยฝากอะไรถึงเพื่อนๆเยาวชนหน่อยค่ะว่า ในการ เรียนรู้แล้วก็ในการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ
ว่าถ้าเราสนใจในสิ่งใดเนี่ยเราตามตามสิ่งนั้นไป ตามคล้ายๆตามหัวใจของเราไปให้ถึงจุดที่เราสนใจ แต่ว่าเราต้องไม่วอกแวกด้วย หรือว่าไม่ออกไปในเชิงอบายมุขหรือออกในเชิงที่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเราแย่ลง เราก็มีชีวิตได้ครั้งเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำสิ่งซึ่งเรารักนะฮะแล้วก็ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ อย่าไปทิ้งมันเร็วนัก อาจจะไม่ต้องเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ อาจจะเป็นดนตรีศิลปะอะไรเนี่ยเราตามสิ่งนั้นไปนะตามความฝันเราไปให้ให้หาเจอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำได้ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบ